เมื่อยามต้องลม ใบสีม่วงพลิ้วไหวคล้ายกับผีเสื้อกำลังบิน Namrin Channel สวัสดีค่ะ วันนี้เอาต้นไม้หน้าตาน่ารักน่ารักมาฝากทุกท่านอีกเช่นเคยค่ะ ที่เห็นอยู่นี่ก็คือต้นผีเสื้อราตรีนั่นเองค่ะ ต้นผีเสื้อราตรีนั้นนิยมปลูกเป็นไม้กระถางค่ะ หรือจะเป็นไม้แขวนหรือปลูกลงแปลงคลุมดิน ก็สวยงามทีเดียวค่ะ แต่ที่สำคัญควรจะวางไว้ในจุดที่มีแสงแดดรำไรค่ะ หรือจะปลูกไว้ใต้ร่มเงาไม้ใหญ่ หากปลูกในบ้านควรวางไว้ใกล้ๆหน้าต่าง เช่นริมหน้าต่าง ในห้องครัวได้เลยค่ะ แต่ถ้าปลูกในบ้านก็ต้องให้โดนแดดบ้างนะคะ วันนี้เอาประโยชน์ดีๆ แล้วก็สรรพคุณทางสมุนไพรที่เด่นๆ ของต้นผีเสื้อราตรีมาฝากทุกท่าน จะมีอะไรบ้างนั้นติดตามไปด้วยกันค่ะ เป็นต้นไม้ฟอกอากาศชั้นเยี่ยมทีเดียวเลยค่ะ เหมาะสำหรับที่จะปลูกไว้ในบ้านของเรา แทบไม่น่าเชื่อเลยนะคะว่าผีเสื้อราตรีนั้นยังสามารถนำใบของเขามารับประทานได้อีกด้วยค่ะ ต้นผีเสื้อราตรีนั้นได้รับความนิยมในยุโรปค่ะ เพราะนอกจากจะให้ความสวยงามแล้ว ยังสามารถรับประทานได้อีกด้วยค่ะ ในส่วนของใบรับประทานเป็นผักทั้งปรุงสุกแล้วก็ทานสดได้เลยค่ะ นิยมนำมาเป็นส่วนประกอบของสลัด เป็นผักที่ให้รสเปรี้ยว สามารถแก้เลี่ยนได้ ส่วนในประเทศไทยผีเสื้อราตรีนั้นเป็นพันธุ์พืชที่นิยมนำมาปลูกประดับบ้านค่ะ หรือว่าจะปลูกประดับในสถานที่ต่างๆ เพิ่มความสวยงามและก็เสน่ห์เป็นอย่างมากค่ะ เนื่องจากต้นผีเสื้อราตรีนั้นให้สีสันที่สดใสสวยงาม หากวางไว้ในจุดที่ลมพัด ใบก็จะปลิวเหมือนผีเสื้อกำลังบินอีกด้วยค่ะ ต้นผีเสื้อราตรี บางท่านก็จะเรียกปีกผีเสื้อหรือว่าต้น Oxalis นั่นเองค่ะ จัดเป็นพันไม้ล้มลุกค่ะ เป็นไม้ประดับพุ่มเตี้ย ต้นผีเสื้อราตรีนั้นมีความโดดเด่นด้วยที่มีฟอร์มใบของเขา เป็นรูปประกอบสามใบติดกันค่ะ สีของใบนั้นเป็นสีเขียวหรือสีม่วงค่ะ ออกดอกตามซอกใบ สีชมพูอ่อนเกือบขาว ก้านดอกจะยาวเติบโตได้ดีในที่ร่มหรือว่าในที่แดดรำไรค่ะ ส่วนน้ำจะชอบน้ำปานกลางค่ะ นิยมปลูกเป็นไม้กระถางเพราะสีสันของดอกแล้วก็ใบนั้นตัดกันสวยงามค่ะ และที่สำคัญใบของเขานั้นจะหุบในเวลากลางคืนค่ะ ต้นผีเสื้อราตรีนั้นจะไม่มีลำต้นนะคะ ในส่วนของใบนั้นจะคล้ายกับนิ้วมือคนเลยค่ะ ลักษณะใบนั้นเป็นสามเหลี่ยมเลยค่ะ มีสีเป็นสีม่วงเข้ม แกมเขียวค่ะ มักจะเรียงกันเป็นแนวกลมค่ะ โดยใบของเขานั้นจะหันมุมที่เป็นเหลี่ยมมาชนกัน ดูแปลกตาทีเดียวเลยค่ะ มีสีชมพูอมม่วง ซึ่งมีลักษณะคล้ายกับผีเสื้อนั่นเองค่ะ ดอกผีเสื้อราตรีนั้นน่ารักทีเดียวเลยค่ะ ดอกนั้นออกเป็นดอกเดี่ยวในก้านเดียวค่ะ ออกมาจากในส่วนของลำต้นโดยตรงค่ะ ดอกนั้นจะมีลักษณะสีขาวอมชมพูค่ะ เป็นดอกแบบสมบูรณ์ทีเดียว ส่วนของหัวนั้นจะมีลักษณะที่กลมเรียวยาวค่ะ มีสีน้ำตาลผสมสีชมพู และก็สีส้มเล็กน้อยค่ะ เราสามารถขยายพันธุ์ของเขาโดยใช้ในส่วนของหัวแยกออกมาปลูกได้เลยค่ะ เขาจะมีทั้งสายพันธุ์สีเขียวแล้วก็สายพันธุ์สีม่วงค่ะ ในบ้านของเราจะนิยมเห็นสายพันธุ์สีม่วงปลูกกันเยอะทีเดียว มาดูในส่วนของประโยชน์หรือว่าสรรพคุณของต้นผีเสื้อราตรีกันค่ะ แทบไม่น่าเชื่อเลยนะคะว่าต้นผีเสื้อราตรีนั้นจะสามารถรับประทานได้ แล้วก็ยังเป็นสมุนไพรอีกด้วยค่ะ โดยรสชาติที่เปรี้ยวแก้เลี่ยนได้ดีทีเดียวค่ะ แต่การทานเป็นผักนั้นไม่แนะนำให้ทานเยอะจนเกินไปค่ะ เพราะมีกรดออกซาลิกค่ะ ดังนั้นจะไม่เหมาะกับผู้ที่เป็นโรคเกาต์ โรคปวดข้อพวกนี้นะคะ แนะนำให้ใส่เพื่อเพิ่มรสชาติเท่านั้นค่ะ และประโยชน์ที่สำคัญอีกหนึ่งอย่างที่แถมมากับใบสีม่วงเข้มนั่นก็คือ มีสารแอนโทไซยานินสูง รงควัตถุในพืชชนิดนี้มีประโยชน์กับร่างกายทีเดียวค่ะ เป็นสารต้านอนุมูลอิสระที่ดี มีผลต่อสุขภาพแล้วก็ลดความเสี่ยงต่อการเกิดมะเร็งได้อีกด้วยค่ะ ทั้งสวยงาม ทั้งมีเสน่ห์ และก็ยังมีประโยชน์แฝงอีกด้วยค่ะ น่าปลูกทีเดียวเลยค่ะ สำหรับต้นผีเสื้อราตรีค่ะ เป็นไม้น่ารักน่ารักที่เอามาฝากทุกท่านในวันนี้ค่ะ หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับทุกท่านไม่มากก็น้อย ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามหรือ Subscribe เป็นกำลังใจให้กับน้ำริน Channel ด้วยค่ะ ส่วนคลิปหน้านั้นจะเอาอะไรมาฝากทุกท่านก็อย่าลืมติดตามไปด้วยกันค่ะ ขอให้ทุกท่านมีความสุข สุขภาพแข็งแรงกันทุกคนค่ะ